ละครชีวิตรัก ลูกชังลูกรักตอนที่สอง รินกลับมาที่บ้านของตัวเองพร้อมขนมของฝากจากสสิมากมาย ไหมแม่ของรินเห็นก็อดสงสัยไม่ได้ ไปเอาของกินมาจากไหนเยอะแยะน่ะริน ดูสิ ของดีๆแพงๆทั้งนั้น แกไปเอามาจากไหน หวังว่าคงไม่ได้ไปขโมยใครเข้ามาหรอกนะ เอามาจากบ้านเพื่อนน่ะแม่ แม่เลี้ยงรินมา แม่ก็น่าจะรู้ว่ารินไม่ใช่หัวขโมยที่ไหน จะไปขโมยของใครได้ เออ แม่ก็แค่ถามดู ไปบ้านเพื่อนได้ของดีๆมาแบบนี้ แสดงว่าเพื่อนแกคงรวยมากสินะ ใช่แม่ เขารวยมาก ทำไมเขาถึงได้วาสนาดีจังเลยอ่ะแม่ ผิดกับริน เกิดมาในครอบครัวจนๆ พ่อก็จน แม่ก็จน ห้องเล็กแคบเท่าแมวดิ้นตาย นี่แกกำลังอิจฉาเขาอย่างนั้นเหรอ ริน ก็ใช่นะสิแม่ ใครจะไม่อิจฉา ต้องทำบุญด้วยอะไร ถึงจะเกิดมารวยอย่างเขาน่ะ ถ้าแม่เลือกเกิดได้ แม่ก็จะเลือกเป็นคนรวย แกจะได้เลิกบ่นแม่สักที แง่ล่ะ ใครมันจะอยากเกิดมาเป็นลูกแม่จนๆ รินไปทำการบ้านก่อนนะแม่ ไปเถอะ ไม่ถอนหายใจ รู้สึกเศร้าซึม ที่ลูก ชอบบ่นชอบว่าที่ตัวเองเกิดมาจน แต่จะให้ทำยังไงได้ เธอเองก็อยากจะรวย อยากมีเงินมีทองเยอะๆให้ลูกสบาย แต่คนเรามันเลือกเกิดมาไม่ได้ เป็นอะไรล่ะไหม ทำไมมานั่งหน้าเศร้าอยู่อย่างนี้ล่ะ ก็ลูกของเรานะสิพี่ ไปรู้จักกับพวกคนรวย ยิ่งทำให้เขาน้อยเนื้อต่ำใจเข้าไปใหญ่เลย นางรินนี่มันทะเยอทะยานจนพี่กลัวเลยนะ พี่ว่าเธอก็ควรจะปลำปลามลูกเอาไว้บ้างนะ ฉันก็ไม่รู้จะปลามยังไงแล้วนี่พี่ มาดูต่อไปก็แล้วกัน ว่านางรินน่ะ มันจะเป็นยังไง ฉันก็พยายามจะบอกมันนะว่า ถ้าอยากยกฐานะตัวเองก็ต้องเรียนให้เก่ง ตั้งอกตั้งใจเรียน จะได้มีงานการดีๆทำ จะว่าไปนะ ว่าก็ว่าเถอะ พี่ว่านางรินเนี่ย ทำไมมันหน้าไม่เหมือนเราเลยนะ นิสัยใจคอก็ยิ่งไม่เหมือนใหญ่ เราสองคนสมถะ อยู่กันอย่างพอเพียง แต่นางรินเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น นั่นสิพี่ เราชอบอยู่กันอย่างเรียบง่าย ถึงบ้านเราจะเล็กเท่าแมวดิ้นตาย แต่เราก็มีความสุข ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ฉันก็เริ่มมาทุกข์ร้อนก็ตอนที่ลูกบ่นนี่แหละพี่ แต่ก็นั่นแหละนะ ถึงมันจะหน้าไม่เหมือนเรายังไง มันก็เป็นลูกเรา ก็เห็นเห็นอยู่ พี่ จะเป็นไปได้ไหมที่จะมีคนมาสลับตัวลูกเราน่ะ เธอนี่ก็คิดพิลึก ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติมีคนสลับตัวกันจริงๆเธอจะทำใจให้เลิกรักนางลินมันได้เหรอ เลิกไม่ได้หรอกพี่ เลี้ยงมาตั้งสิบกว่าปีเกือบจะยี่สิบปีแล้วด้วยจะให้ฉันเลิกรักลูกได้ยังไง งั้นก็อย่าไปคิด เพราะถึงรินจะใช่หรือไม่ใช่ลูกเราเราก็รักเขาไปแล้วจะใช่ไม่ใช่ตอนนี้เขาก็คือลูกเรา สลับลูกเหรอ รินมาแอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกันก็กัดปากตัวเองแน่นถ้าใช่ ก็ขอให้เธอถูกสลับกับลูกตาลให้เธอได้กลายเป็นลูกของสสิเถอะ รินไปที่บ้านของลูกตาลอีกครั้งแล้วมองจ้องหน้าลูกตาล มีอะไรเหรอริน หน้าฉันมีอะไรติดเหรอ ฉันเห็นเธอมองหน้าฉันตั้งนานแล้วนะ มีใครเคยบอกไหมลูกตาลว่าเธอหน้าไม่ค่อยจะเหมือนแม่เธอสักเท่าไหร่ มีสิมีคนทักออกจะบ่อยไปว่าทำไมฉันหน้าตาไม่เหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ เธอเหมือนพ่อไหม ไม่เหมือนหรอกพ่อก็ไม่เหมือนแม่ก็ไม่เหมือนฉันไม่เหมือนใครเลยในบ้าน แล้วเธอไม่คิดบ้างหรอ ว่าเธออาจจะไม่ใช่ลูกแท้ๆจริงของพวกเขาก็ได้ ริน ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ ฉันล้อเล่นน่ะก็แค่พูดเล่นๆก็เธอบอกเองว่าหน้าไม่เหมือนพ่อหน้าไม่เหมือนแม่แล้วจะเหมือนใครได้ล่ะจริงไหม ตกใจหมดอย่าพูดแบบนี้อีกนะ ฟังแล้วใจคอไม่ดี ฉันรักพ่อกับแม่มากฉันไม่อยากเกิดเป็นลูกใครเลยนอกจากพ่อกับแม่ เธอพูดแบบนี้เพราะว่า เธอเกิดมารวยไง เธอเกิดมาอย่างจนๆอย่างฉัน เธอไม่มีวันพูดหรอกว่าอยากเกิดเป็นลูกพ่อแม่น่ะ รินขอตัวเข้าห้องน้ำหญิงสาวมองตัวเองในกระจกยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาคล้ายกว่าสสีมากกว่าลูกตาซะอีก หนูรินทำอะไรอยู่จ๊ะไปกินข้าวกันเถอะลูกกับข้าวกับปลาเสร็จแล้ว คุณน้าคะ คุณน้ามองหน้าหนูแล้วช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมหน้าหนูถึงได้คล้ายกับคุณน้า เอ๊ะจริงด้วยนะจ๊ะจะว่าไปหน้าตาหนูก็คล้ายฉันมากเลยละจ้ะตอนสาวๆฉันหน้าเหมือนหนูเป๊ะเลย มีแต่คนบอกว่าหนูไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ ทำไมล่ะจ๊ะ ไม่เหมือนจริงๆนะคะ หนูเหมือนคุณน้ามากกว่าเหมือนพ่อแม่ตัวเองซะอีก ซาซีฟังรินพูดแล้วก็ตกใจเธอมองหน้าริน ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่ารินหน้าเหมือนตัวเอง แม่ของหนูชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อไหมค่ะ อ๋อ ฉันไม่รู้จักหรอก หรือว่าสามีฉันจะแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น ไม่หรอกค่ะ แม่หนูไม่เคยนอกใจพ่อแน่นอนหนูมีพ่อ งั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ฉันนี่แย่จริงๆ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ซาซีบอกอย่างนั้น แต่ก็เก็บเอาเรื่องนี้มาคิดทั้งคืน เป็นอะไรคุณน่าเครียดเชียว ไปนอนได้แล้วดึกแล้ว คุณมีเมียน้อยหรือเปล่าคะภพ เฮ้ย อยู่ๆมาใส่ร้ายกันแบบนี้ได้ยังไง ผมทำงานเสร็จผมก็กลับบ้าน จะเอาเวลาที่ไหนไปมีเมียน้อย แต่มันมีเด็กคนหนึ่งเป็นเพื่อนกับลูกตาล หน้าเหมือนฉันกับคุณมากเลยนะคะ ถ้าเหมือนคุณด้วย แล้วมันจะเป็นลูกผมกับลูกผู้หญิงคนอื่นได้ยังไง จริงด้วยนะคะ แต่เยรินหน้าเหมือนเรามากกว่าลูกตาลลูกของเราอีกนะคะคุณ นี่คุณอย่าบอกนะว่ากำลังคิดว่าลูกตาลไม่ใช่ลูกของเรานะ ฉันไม่กล้าคิดหรอกค่ะ ฉันก็รักลูกตาลมาก ก็ลูกเราทั้งแสนดีน่ารักว่าง่าย เอ่อ ถ้าวันหนึ่งปรากฏว่าเขาไม่ใช่ลูกเรา คุณจะว่ายังไงคะ โอ้ย เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ก็แค่สมมุติไงคะ แต่ฉันก็ไม่อยากจะคิดหรอก ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงเราจะทำยังไง ถ้าคิดแล้วมันปวดหัวปวดใจตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดหรอกนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก นั่นสิคะ ฉันนี่บ้าบอจริงๆ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยไร้สาระ ถ้าเกิดวันหนึ่งพบว่าลูกตาลไม่ใช่ลูกของเรา ฉันคงตายแน่ค่ะ ลูกตาลแอบได้ยินพ่อกับแม่พูดคุยกันเรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้เธอเสียใจ นี่เราหน้าไม่เหมือนพ่อกับแม่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เป็นอะไรล่ะคะคุณหนู มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ พี่อึ่งจ๊ะ พี่อึ่งว่าลูกตาลหน้าเหมือนพ่อกับแม่ไหมจ๊ะ เออ พูดมาตามตรงเถอะค่ะ ลูกตาลไม่โกรธหรอก ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แล้วค่ะคุณหนู หรือว่าลูกตาลจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่นะพี่อึ่ง โถ อย่าคิดมากสิคะคุณหนูลูกตาล ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณหนูน่ะออกมาจากท้องคุณแม่ จะไปเป็นลูกคนอื่นตอนไหนล่ะคะ จริงสินะ ฉันก็ออกมาจากท้องแม่นี่นา บางทีฉันอาจจะคิดไปเอง ขอโทษด้วยนะ พี่อึ่ง แกจบลงไปแล้วนะคะ สรุปแล้วลินเป็นลูกใคร ลูกตาลคือลูกใครนะคะ ติดตามชมคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ